ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เรามาดูการซ่อมแอร์ของ Toyota Wish ปี 2004 ครับ ก็รถคันนี้ลูกค้า แจ้งว่า แอร์เย็นน้อยเย็นไม่ฉ่ำครับ ก็เราสอบถามแล้วรถคันนี้ลูกค้าบอกว่ายังไม่เคยซ่อม ตรวจเช็คระบบแอร์เลยครับรถคันนี้ก็ใช้มาประมาณ140,000กว่าโลแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดหรือ ชิ้นส่วนอะไร พวกตู้แอร์ แผงรังผึ้งแอร์แล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์ออกมาเช็คครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับก็ขั้นตอนการถอดรื้อตู้แอร์รุ่นนี้ก็จะถอดเยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวเราจะถอด คอนโซลออกมาก่อนครับแล้วก็ ดึงตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับ
ครับผม
มา ครับก็ตู้แอร์เราได้ยกออกไปแล้วครับ ครับก็ขั้นตอนการถอดแผงรังผึ้งแอร์ครับ ครับก็นี่คือคอมเพรสเซอร์แอร์ครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมแล้วก็ล้างระบบภายในท่อแอร์ต่างๆทั้งหมดครับ ขั้นตอนในการล้างท่อแอร์ครับ ก็ขั้นตอนในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมครับ ของเดิมค่อนข้างเหนียวข้นครับ ครับก็มาดูอะไหล่ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ อันนี้คือตู้แอร์ครับหรือคอยล์เย็นครับ ก็เป็นงานนำเข้านะครับ ก็งานดีครับ ก็ทางร้านเราก็มีการรับประกันให้ลูกค้าด้วยครับ นี่คือแผงรังผึ้งแอร์ครับ ก็เป็นงานนำเข้าเหมือนกันครับ ก็ใช้ได้ครับงานดีครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับ อันนี้คือ expansion valve ครับก็เป็นเดนโซ่ครับ ครับนี่คือชุดหน้าคลัตช์คอมแอร์ครับ ขั้นตอนในการเติมน้ำมันคอมครับ ขั้นตอนในการใส่คอมเพรสเซอร์ครับ ขั้นตอนในการฉีดล้าง ทำความสะอาดแผงหม้อน้ำครับ ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการใส่แผงรังผึ้งแอร์ครับ ขั้นตอนการใส่ตัวแอร์กลับคืนครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับตอนนี้น้ำยาแอร์เราก็เติมเต็มเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ติดเครื่องอยู่นะครับก็มาดูค่าเกจครับ ค่าเกจตอนนี้ฝั่ง low ก็ประมาณ 30 หน่อยๆครับแล้วก็ High Pressure ก็ประมาณ 180 ครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติครับ คอแอร์ก็ เย็น เย็นกำลังจัดครับ มาดูงานประกอบภายในครับ ครับก็คอนโซลเราก็ประกอบเข้าตำแหน่งเดิมครับนี่ครับ มาดูอุณหภูมิกันครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ประมาณ 9.3 ครับ ก็ ลดลงต่อเนื่องครับ ครับก็เรียบร้อยครับ Toyota Wish ปี 2004 ครับ ทำระบบแอร์ใหม่ครับ เนื่องจาก อะไหล่แอร์เสื่อมสภาพตามอายุครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร 0899211805 ครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องแอร์รถยนต์สามารถโทรมาสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือว่าจะนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม